เจสันยังโอนบ้านให้ฟรีพร้อมให้เงินอีก 800,000 เรียกได้ว่าหลายๆ คนรู้จักคนนี้เป็นอย่างดี และช่วงเวลาที่ผ่านมาออกมาเปิดใจเป็นที่แรกสำหรับอดีตนักร้องชื่อดังยุค 90 และนักแสดงมากฝีมืออย่างเจสันยัง หลังบินลัดฟ้าไปบวชครั้งที่ 3 ไกลถึงประเทศออสเตรเลียนานกว่า 7 เดือน ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ บวชมาแล้ว 3 ครั้ง ครั้งนี้ไปบวชที่ออสเตรเลีย ถามว่าเป็นเพราะหนีปัญหาใช่ไหม ตอบเลยว่าไม่ใช่ ขอตอบย้อนเลยว่าบวชทุกครั้งไม่ได้หนีปัญหา ผมมีงานตลอด ผมต้องเคลียร์งาน ก่อนว่าช่วงนี้ผมไม่รับงานขอเบรกไปสักพักหนึ่งที่ต้องไปออสเตรเลีย เพราะครั้งที่ 1 และ 2 บวชที่เมืองไทย ครั้งที่ 3 ผมอยากจะบวชให้แผ่นดิน คุณพ่อคุณแม่เป็นคนออสเตรเลียน ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะไปบวชให้ท่าน ทุกครั้งผมจะบวชให้คุณพ่อและคุณแม่ ระยะเวลาว่าทำไมเราถึงบวชนาน ทำไมไม่ 15 วันเดือนหนึ่งแล้วออกมาทำงานครั้งหนึ่ง เราอยากทำให้ดีที่สุดแน่นอนเราอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ ท่านเป็นแรงบันดาลใจ เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำความดี นอกจากนั้นก็จะมีญาติๆของผมตลอดจนครูบาอาจารย์ ที่สอนผมมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาลัย ทั้งในประเทศไทยและประเทศอเมริกา ตลอดจนผู้มีพระคุณ ผมอยู่ในวงการบันเทิงก็มีผู้มีพระคุณ พี่แก้วพรีเมียร์ก็พาผมเข้าวงการ คุณแม่อีทพุทธินันท์ท่านก็ให้ทุนการศึกษาผมไปเรียนต่ออเมริกา พี่น้องที่เจอกันในทั้งวงการและนอกวงการก็มีความรักความผูกพันกัน รวมถึงแม่บ้านที่เหมือนแท้ๆ ผมเคยยกบ้านให้เขาไป จริง ๆ แล้วเราบวชกี่ครั้งก็ได้ ก่อนผมบวชก็ได้ถามทางพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์แล้วไม่มีปัญหาบวชได้จะบวชกี่ครั้งก็ได้ ทางพระพุทธศาสนาท่านยินดีอยู่แล้ว กลับมาใช้ทางโลกทุกคนก็ยินดี เรามองว่าทุกครั้งเราตั้งใจเต็มที่ อย่างครั้งนี้ผมเหมือนได้มีโอกาสรับพลังอะไรดีๆ แต่มีคนทำนายผมว่าผมจะต้องบวชถึง 4 ครั้ง แต่คงไม่เร็วๆนี้ เขาบอกว่าจะบั้นปลายชีวิต คือครั้งนี้ออกมาเติมเต็มทางโลกต้องมาทำอะไรให้สำเร็จไม่มีอะไรคาใจ สุดท้ายแล้วบั้นปลายจะต้องกลับมาในผ้าเหลืองอีกที